สวัสดีครับผมชื่อซันครับ
สวัสดีค่ะ ผมหนูชื่อน้องเมนเน่ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของที่หนูได้มานะคะ อย่างแรกเลย เอ็ม แอนด์ เอ็ม ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ
นี่อย่างที่สองครับ กบเหลาช้างครับ เปิดหมุนได้ครับตาม
อย่างที่สามนะคะ คือ
นี่ครับ
ได้ไหมนะคะ
มันคือปิ่นเหมือนกับปิ่นโตนะครับ
นี่ นี่คือ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อะไรนะคะ
กระปุก
ใช่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันเลยเนาะอืม
นี่ก่อนแกะดูนะครับ นี่ครับมีเอ้ยแพะครับแพะ
อืมใช่ค่ะ
แบะ
ที่น่ารักนะคะ
แบะมีเพชรด้วยครับมีเพชรด้วยเห็นไหมครับ วูวาวูวิง
ชื่อสีชมพูนะคะ
วูวาวูวิงครับ
นี่นะคะ
นี่ครับนี่ครับมันเป็นเดี๋ยวอันนี้ที่ขอนะอันเนี้ยนี่ครับดูครับ
นี่คือ นะคะ
ปินอันนี้
คือมีสตางค์อยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่มีไม่มีครับ
มีหนึ่งบาทค่ะ มีหนึ่งบาทค่ะ
ไม่มีอันนี้ นี่
ไม่
เปิดปิดได้ด้วยนะครับ
หยุด ใช่ค่ะ ให้ดูสิ
นี่เปิดปิดได้นะครับ
อันนี้นะคะ สติกเกอร์สติกเกอร์
ดู
เอาไปยัง สติกเกอร์เอาไปยัง
สติกเกอร์ยัง
สติกเกอร์นะคะ นี่สติกเกอร์นะคะ
แล้วก็ขนม
อันไหนรีวิวแล้วออกไป
เขาชื่อว่ายูโรอะไรไม่รู้นะครับ
ไหนไหนทำแล้วเอาออกไป
นี่ อันนี้ก็ไปแล้ว นี่ครับขนม
นี่ นี่นะคะ อันนี้
ทาโร่ครับทาโร่ครับ
ใช่ค่ะอันนี้เยลลี่นะคะ ซึ่งแกะไปแล้วนะคะ อันนี้คือ
อันนี้
นี่คือนี่นะคะ
อันนี้
นี่นะคะ หลายอันมาก ได้เป็นสี่อันเลยนะ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้นะครับว่าชื่ออะไรครับ แต่นี่ครับ นี่ให้ดูครับใครใคร
นี่เพื่อนตั้งแต่ค่ะ ใครอยาก
ใครรู้จักชื่อนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ นี่นะคะ จากอันนี้ก็ขนมนะคะ
นี่ครับอันนี้ flower เอ้ย
ไม่ใช่ค่ะ คุกกี้ค่ะที่เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ
นี่ ใช่ อันนี้ยู
อันนี้โอริโอ
โอริโอครับ
ค่ะ อันนี้โอริโอไมโลนะคะ อันนี้ อันนี้อ่าพี่สามเลย
อันนี้ดูนะครับ ดูครับนี่ ผมไม่รู้นะครับว่า
นี่คือไม้บรรทัดสี่
ชื่ออะไรแต่ผมเคยกินนะครับ นี่นี่
สามเหลี่ยมนะคะ
ใครใครรู้จักชื่อ
ใครรู้จัก
ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
คอมเมนต์เลยนะคะ คอมเมนต์เลยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตรงนี้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมลาไปก่อนนะครับกับซันครับ
หนูลาไปก่อนนะคะ กลับไปเนี่ยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
You okay?